นี่ครับ ดูโปรโนตดูโปรโนต เสียงเพลง
อะไรวะ
อืม ตกเป็นปลาเป็นไหมเนี่ยตัวเล็ก ดูว่าโปรโนตตัวแรกครับโปรโนตตัวแรก เอ้ยเอาแล้วเอาเอ้ยเอาแล้วเอ้ยเอาแล้ว มาดูโปรโนตไซร้อยครับ โปรโนตไซร้อยโปรโนต ไอ้เคียมไม่เคียมมาช้อนปลา เฮ้ยมันจะเข้าแล้วดึงออกมาดึงออกมา เฮ้ยเข้าแล้วมึงเข้าแน่มึงเข้าแน่ เข้าแน่มึงเอาแล้วเดินดิเดินเดินดิ
ถอยหลัง ถอยหลังนี่ถอยหลัง
เหี้ยเข้าแล้วมึง เดินเลยเดินเลยเดินได้ปะเฮ้ยติดแล้วเดินมึงต้องเดิน เอาสายอ้อมก่อนสายอ้อมก่อน เออ เนี่ยปลาตัวแค่นี้ทำเป็น มันทำเป็นปลาใหญ่ไปได้ นี่ ทำเป็นแหม เมื่อกี้จะแรงว่าจะลงไปถ่ายในน้ำไง ใครใครบอกปลาไม่กิน ใครบอกว่าหนุ่มปลาไม่กินนี่เถียงขาดใจเลย ถึงใจร้อยเป็นใจร้อย
กดดีที่ผายเลย
นี่ไง ดู action คันนี้ สองหมื่นกว่าแล้วคันญี่ปุ่นคันนี้เนี่ย ซื้อมาสองหมื่นกว่า ส่งตรงจากฮอกไกโด อืม นี่ มาแล้วไอ้เค็มไอ้เค็มช้อนปลาไอ้เค็ม เนี่ย บอกปูเล่นหวานเออหวานเจี๊ยบมึง ไอ้คิมมาพอดีเลยถ่ายรูปพอดีเลย ไอ้คิมมาถ่ายรูปพอดีเลย
ไม่ปิดไอ้เหี้ยปิดหมดกูกลัวระเบิด
เออมันก็งั้นแน่มันก็ต้องปล่อยอยู่แล้วมันมันไม่ได้
เอาไปไว้ดิไอ้เหี้ย
ถ่ายคลิปอยู่ ไอ้คิม ยกกระเบาเออ เบาวางเบาวางเบาเก็บเลยหมดเลยดีกว่า
กูดูทรงแล้วน่ะ
ไอ้คิมเก็บเบ็ดดิ ไอ้คิมมาถ่ายดิ เอาแล้วว่ะเฮ้ย เอาว่ะใจร้อยว่ะ
ผมไม่กินอยู่คนเดียววะเฮ้ยทำไม
เนี่ย เนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูแล้วดึงนี้นะ
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวกลับหัวนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างล่างอีกประมาณอีกสิบนาทีไปไหนอ่ะ เข้าไวด้วย เข้าไวก็เหนื่อยไวนะเหนื่อยเหนื่อยนะนะเข้าไวอ่ะ ช่วยช่วยดึงป่ะ
ไม่ต้องครับ
เออเอาให้ก่อน เอาเนี่ย เข้า เข้าเข้าไวเดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยนะบอกก่อนนะ
อืม
เข้าไวเหนื่อยนะเนี่ยเอาแล้วเริ่มแล้ว
เอาแล้วไอ้จัดรู้ตัวแล้ว นั่นไงนั่นไง
ไลน์ไปไหนเราไม่ได้ไลน์ เอาแล้ว เฮ้ยไปร้อยอ่ะไปร้อย เริ่มเลยอะตัวเหลืองหอยเลย นี่นะผสมแผลนะ
ไม่เราเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ไง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยปาเบรกลงดิเดี๋ยวดูปาเบรกลงปาเบรกลงปาเบรกลงเฮ้ย ใหญ่ใหญ่น่าจะแปดสิบกว่าโลอ่ะ แล้วหนังชีวิตแล้วนานนะดูแล้ว แรง นี่ ยอดนี่ โปโนสสีประจักษ์ นี่น้ำเดือดน้ำเดือดนี่น้ำเดือด เนี่ยนะหนังชีวิตเลยบอกแล้วเข้าไว้อย่างเงี้ยนะ นานนะบอกเลยอีกนานนะบอกเลย
มือ มือสั่นหมดแล้วตอนเนี้ย
อีกนานนะบอกเลย อย่างน้อยรออีกนาน เข้าไว้อย่างเงี้ย ปลาเข้าไว้ก็เหนื่อยหน่อย
เพ่เพ่เพ่เข้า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 
ไม่ออกมา ใส่ร้อยใส่ร้อย แล้วเนี่ยดิ๊กเนี่ยขาสั่นดิ๊กเนี่ย
อุ้ย
มีไซส์หมดเลยเว้ยตรงนี้
มันไม่ยอมอ่ะ
ไอ้เหี้ย มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า เฮ้ยมันพาใส่เอ็น
เข้าแล้วเนี่ย ปลาหลุดแล้วเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยดูดู
ปลาหลุดแล้วอ่ะ
ฮะ
เข้าเนี่ยปลาหลุดแล้วเนี่ย
หลุดแล้วว่ะ
จับก่อนจับก่อนจับก่อน เข้าแล้วเข้าแล้ว ยกเนี่ย อันนี้มันเชื่อมอะไรบลูทูธเหรอ
บลูทูธ
เฮ้ยไอ้คิมไอ้คิม ใส่ร้อยคิมใส่ร้อย ไปไปช้อนป่า
ปลาเหี้ย
แปลกทำไมมันหล่นไม่ได้อะ
ตัวเล็กว่ะ
อืมแล้วบอกว่าตกตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
นี่ตัวเล็กก็ต้องช้อน
บุกแว้น
ถอนป่ะพี่
ช้อนดินี่อ่ะ
จีน
ตัวเบลอเนี่ย เนี่ย ดูครับนี่ครับนี่ครับ ใจเย็นไม้ใกล้ก็ใจเย็นคันดูจังหวะด้วย เดี๋ยวมันลั่นไม่ใช่หรอกมันจะผิดจังหวะ
มึงอย่าไปกลัวดิ การที่เขามีแต่เหนียวไปขุดทั้งนั้น
อืม อืมพอมาเนอะอย่าไปยกสูงมาก อยู่ใกล้อ่ะ
ไม่มีหรอกเดี๋ยวมันลงมาลั่นนะ
ถ้ามันกดเราก็อย่าไปฝืนมัน
แต่ถ้าถ้ามันกดปุ๊บเราก็สวนเลยดิ
ปั้งไงพี่
เออไปซื้อร้านสปีดพี่กูด้วยนะคันเนี้ย สองพันสี่อ่ะ
ยี่สิบบาทเท่านั้นแหละ
อืม สู้ดิมึงไม่มึงไม่ดึงไงมันก็ลายก็ออกไปดิ เมื่อกี้มันเข้าแล้วมึง
ไม่ดึงเลยบอกสู้เว้ย
ยก หมุน ยก ปล่อยปล่อยเออถ้ามันดึงปล่อยไปก่อน หมุนเออนั่นแหละ ต้องเป็นสเต็ปงั้นแหละ ยกเออหมุนสวยหมุนเยอะๆอีกรอบแรกรอบหน่อยเออ ฝืนๆนิดนึง งัดงัดเดี๋ยวแม่งเข้าอีก งัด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  หมุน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 เยอะหน่อยหมุนเยอะหน่อย เออ
เออ
ให้มันเป็นสเต็ปหน่อยนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละ
เออ
ใจเย็นใจเย็นหน่อย ดึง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 ใจเย็นใจเย็น
เอองัดสวนเลยเงี้ยจังหวะเนี้ยจังหวะมันออกงัดสวนปัง
อ่ามัน
ไม่เป็นไรคนละครึ่งกับโปรนอน ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมึงเอาท่อนบนไปกว่าท่อนล่างมา
อืม สวย นั่นแหละ
ใช้อะไรไม่ได้เลย มึงเอาท่อนบนไปกว่าท่อนล่าง
ใจเย็น ยก หมุนหลายรอบหมุนหลายรอบเออ หมุนเออหมุนหลายรอบเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ถ้ามันออกก็ปิดได้นิดนึงอ่ะ ได้นิดนึง
ไว้งั้นแหละไม่ต้องเป็นหรอกไว้งั้นแหละ
นะใจเย็นใจเย็นระวังระวังอ่ะห้ามกินนี่ระวังนะ ปั้งเลยนะ
จับสูงๆอะไรจับขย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 ับขึ้นไปอีก
คันนี้ก็นับน้ำหนักแรงสามสิบหกกิโลนะอย่าดึงยี่สิบโลหักไว้ได้อ่ะ หมุนเยอะหมุนเยอะ เดินเดินเดินนะเดิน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 ตามปลายแล้วหมุนเลย
อย่างนั้นแหละ ปลาไม่ไปปลา
ปล่อยปล่อยอย่าอย่าไปงัดสวนเออ กูกูงัดได้คนเดียวอ่ะอย่างงั้นนะเดี๋ยวงัด ผิดจังหวะมัน ไปเลยนะ เออ หมุนหมุนได้เยอะงัดเลยหมุน ยก พอเบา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  อย่ายกสูงอ่ะในจังหวะเมื่อกี้อย่ายกสูง ถ้าปลามัน แรงมันเยอะมันจะไปเลย
ยิบหายเลยกินเลยพวกกูกูอยากมาเลย
เออ
พอกูมาแม่งปลาแม่ง
มาพอมาจริงไอ้เหี้ยปลาแม่งไปไหนหมดไม่รู้แม่งเอากูมาฆ่าเปล่าไม่รู้
อืม ยัง มึงไม่ตีตามที่กูบอกอ่ะ เฮ้ยเข้าป่ะคิมอยู่ไหนอ่ะ
งั้นออก
เข้าป่ะ ไม่ไม่
เอามาเอาเอา
ไม่แย่อะไรนะ เฮ้ยแผนกช้อน
ไม่อยู่
ใจเย็นใจเย็นคิมใจเย็น
เย็นไม่ต้องรีบ
เออ
ปลาเล็กแล้วนะ
แผนกช้อน เย็นนะ
เอาเลยเอาเลยไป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 
อะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นเนี่ยตีหนีไปไหนไม่รู้ แล้วบอกปลากินไม่จัด แล้วถ้ากูตีนี่ ทุนติดกันหมดสามอันอ่ะ
พอได้อยู่นะ
ดู โปรโนไซร้อยครับ โปรโนไซร้อย กระคัน Make in ญี่ปุ่น ซื้อมาจากโอซาก้าเนี่ยบินไปมาเลย เด้งๆนะครับดู action ดึงสุดยอด เด้งๆครับ มาจากโอซาก้าเลยคันนี้
แสดงว่ามันกินไม่จริง
แล้ว มาชิมถ่ายรูป สายใหญ่ เหมือนไซร้อยมันลอยน้ำ ปลากระโห้อ่ะ
หกเมตรเลยนะปลาจีนนะป่ะ
โซเลยทรงนี้ปลาจีนไซส์ยี่สิบ ประมาณเงี้ยแน่นอนเลย
ไม่ออกเลยอ่ะ
ไปงี้ดิไปงี้ดิเราอะ ไอ้กิ๊บไป
คิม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 
ตักปลา
เอามาเข้าไปข้างในด้วย
ไป
เข้างี้ไม่ค่อยจะดีอ่ะ เดี๋ยวมันจะ เจอตัวใหญ่มันจะนี่เอา เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
อร่อยวะ
เพิ่งตื่น
รู้ว่าเลย
รู้อะไรป่ะ
นี่ไงโอ้โหคีบลอยไปน่ะ
โอ้โห
นั่นไงอู้ใส่ร้อยด้วย ใส่ร้อยด้วยน่ะลอยเลยน่ะปลาอะไรวะน่ะ
อะไรวะนะ
อะไรวะ
ทำไมมันลอยบกอ่ะ
เมื่อกี้ ถ้าไม่สะดุดนะเมื่อกี้เนี่ย หัวทุ่นกระเด็นแล้วอย่างเงี้ย แดงก็มีไซส์ อ่าแดงก็มีไซส์ ดูนี้มีไซส์ตัวนี้
ถ่ายมา
ไม่มึงก็ช้อนถูกแล้วจะได้ฝึกช้อน จะได้ฝึกช้อนเออ อยู่ อัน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 นี้เบอร์ใหญ่สุดจังเนี่ย
อันไหน
หรือมีใหญ่กว่านี้
อะไร
เนี่ยเบอร์เนี้ย
เบอร์เบอร์ใหญ่สุดแล้วหกพัน
น่าต้องมีแปดพันนะสวยเลยนะ
เออถ้าจะแปดพันสวย
สวยเลย
อะไรราคาลอกนะแต่มันแข็งอยู่นะ
อืมพันกว่าบาทเองพันใช่ป่ะ
อ้าวก็บอกหกพันเจ็ดหกพันแปดพัน
ไม่ถึงพัน
อะไร
แอบสั่งมาตอนไหนวะ
แต่มันคิดค่าส่งด้วยไงมันแค่มันมันเก้าร้อยกว่า
อืม ก็นั่นแหละเออนั่นแหละ
แต่แต่เป็นตามร้าน
เออ
แอบสั่งมาตอนไหน
ไม่มันก็ราคาปกติก็ประมาณพันพันหน่อย
พันมันพันถ้า
พันหนึ่งพันสองอ่ะ
อันนี้ซื้อร้านนี้เนี่ย
detail detail มันได้เหรอ
ธนาคารไทยฟิชชิ่งอ่ะ ตัวนี้พันซื้อมาพันสองสองสิบอะไรอ่ะ
เนาะ
detail body มันได้เหรอ
ได้ได้
สั่งในลาซาด้าบานเลยอ่ะแต่ต้องเลือกร้านเอานะ
มี
เลือกไอ้ตาดีได้ตาร้ายเสีย
มันต้องดูร้าน
ถ้ามีกรุงเทพเยี่ยมเลยไอ้เออ
ดูไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ถือรอแล้วคามือเลย มันก็เอาดิมันไม่ไปหรอกโถตัวเล็ก
ไม่ใช่กูให้ให้ลูกได้เท่าไหร่เลย
อ๋อรุ่นอะไร
ลูกปัดอ่ะ เดี๋ยวก่อน
อ๋อมันติดอันนี้
เฮียไม่ถือรอได้ไงที่ฝ่ายเขาอยู่ตรงเนี้ยกูก็ต้องถือรอพี่ก็ต้องยกคันไว้ดิ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มันไม่ลงอ่ะ
มันจะระเบิดเลยดิ
ไม่ไม่ไลฟ์ไปเรื่อยๆดิ เราต้องว่าไม่ใส่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ก็มี
แล้วทีนี้ก็วุ่นวายอยู่อย่างเงี้ย
ตัวใหญ่ด้วยคิม
ลาลา
เฮ้ยเฮ้ยกูตกใจเลยเฮีย เดี๋ยวกูจะซุดตกน้ำแล้วไอ้สัตว์ ไอคิมไอคิมเดินทียุบยุบเลย เอาคิมถ่ายรูปคิมถ่ายรูป ดูโปโนไซร้อยอะ
โน้ตยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายแล้ว
โปโนโปโนก็รอลงน้ำอย่างเดียว
พูดเสียเลย
ไม่ก็รอไซร้อยลงน้ำอย่างเดียวอ่ะ
สายร้อยกูให้มึงลงเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนี่ยใจเย็นให้เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วเรียบร้อยอัดเข้าแล้วด้วยเข้าแล้วด้วย ดูจัง
ดูแล้วดูแล้ว
เข้าแล้วสัตว์ ดูจังดูแล้วแล้ว กระโหนี่หว่าใช่ป่ะ
อืม
นี่ไงกูว่าแล้วเขารู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เค็มเค็มเอาเหี้ยเข้าไอ้เหี้ยเข้าเสานี้รวมเสานี้เฮ้ยเข้าวะ ไอ้เค็มรอจังหวะดีๆมึงมึงจี้ลงน้ำรอเลย
ลงน้ำรอลึกๆลึกๆเดี๋ยว
ช้อนเลยช้อนเลยจัง มันมุดเลย
ลึก
เอาไอ้คิมช้อนช้อนช้อน
เออ
เออ
ปกติแล้ววิ่งหนีหมดเลย
หมดเลย เออโอ้โหเอาใหม่เดี๋ยวปั้นเบาๆพิ้วๆ ปั้นหนักไม่กิน
ลงไปเมื่อกี้โป๊ะแตก
ไม่มันมันเข้าเลยลงตัวมันใหญ่แต่มัน เหมือนมันไม่โดนอ่ะโฉบไม่โดน ถ่ายคลิปถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวน่าจะใส่ร้อยตัวนี้ ร้อย กินไก่ด้วย ช้อนเองอ่ะ นานนาทีละ เฮ้ยดึงให้มันสมกับราคาคานสามสามหมื่นหน่อยดิวะ คันต้องซื้อมาต้องไก่ ที่ขายซื้อมาจากโอซาก้า ตกปลาดึงยังยังกับปลาร้อยโล ดึงให้มันโหดหน่อยให้มันสมราคาคันสามหมื่นหน่อย บิ้วมันต้องแพง
ใจคนบิ้วมาก
มายังมายัง ยัง
ไปไปนู่นแล้ว
ไม่อยู่นาน กลับมาแล้วเนี่ย
จะกลับหรือเปล่า
เดี๋ยวตีก็ไม่กลับมาได้เลยวะ
เมื่อกี้มันออกไปหมดเลย
เนี่ยฝูงแตกหมดแล้วฝูงกูแตกหมดแล้ว หมดแล้วเหี้ยปลากู
เนี่ยพวกป่วนพวก
นี่ดูดิดูดิดูดินะ
พวกป่วนเลยเอ้ยอยู่นี่ว่ะ
ดูดิ ดูเห็นนะ
เออ
ดูมันทำดูดูมันทำดูมันทำมาแล้ว แดงว่าไม่ธรรมดาในตัวนี้เนี่ย แดงไม่ธรรมดาในตัวนี้เนี่ย เอาตัวน่าดูเลย แดงว่าไม่ธรรมดาเลย
เออคุณครับ
เรื่องนี้มันเหมาะสมกับ
อย่ามาทางนี้นะครับ
คันราคาสามหมื่น
มาทางนี้นะครับ วัดนะครับ
อุ้ยมาแล้วเว้ยเข็มใหญ่เว้ยเข็ม
ปลานิลครับวัดนะครับ
เฮ้ย ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย